สามนักโทษที่ยังหายสาบสูญ สามเส้นทางที่รอการสำรวจ สามทางเลือกที่พร้อมจะกักขังคุณ
Uh, I choose the uh, route number one. Uh, really scared, really scared. <laughs> I really enjoy this.
เส้นทางที่สองค่ะ กลัวมากเลยค่ะ ตอนแรกก็จะยอมแล้ว <laughs> หน้าซีดเลยค่ะ
หอนสุดๆนะ
น่ากลัว ก็เสียวหลังอยู่ตลอดนะ
ได้บรรยากาศแล้วมันก็แบบทำให้รู้สึกกลัวตลอดเวลาอะไรอย่างนี้
เลือกเดินเส้นทางสามค่ะกลัวมากๆเลยค่ะ少し話してください
怖かったです。
ไทย語でなんていうเขาบอกว่ากลัวมากๆค่ะ
สนุกครับ น่ากลัว
Two. So scary.
น่ากลัวมาก
น่ากลัวมากครับ
ตกใจตกใจหัวใจจะวาย
Oh, very scared. And I don't know how can I say. I, I'm so shocked and nervous and yeah, scared. Yeah.
Good, good. Interesting, interesting.
มันมันระแวงข้างหลัง
え、どう感想？
感想น่าน่ากลัวมาก
น่ากลัวมาก
เปิดแล้ววันนี้ Dark Mansion Episode ทรี Missing Prisoners ท้าความหลอนพร้อมสำรวจถ้าคุณกล้า